อืม นี่ตัวดอกงามๆเลยครับผม
ครับ
ผมนี่ออกทุกปีเลยครับนี่ เดี๋ยวดอกน้อยเพิ่นขึ้นมาแล้ว ต้องเอาเพิ่นครับผม
มือ
อืมเดี๋ยว ดอกยังงามๆเลยครับ อืม
จุ่มงามแห้งครับผม
เมียนมีแต่ใหญ่ๆครับผม นี่
อุ้ย
อืม
ยังเหลืออีกครับผมมามาครับผม
พี่ครับพี่ พี่ละ แต่ละจูมที่เพิ่นออกครับ
อืม
อืม
อ่า
อ่าพี่ละครับ
โรงงานข้างทางครับผม
หมู่เดียวด้านเดียวครับผม
หมู่แรกแหกมานไปไปลุ้นกับสองบาวต่อครับผมด้านเห็ดตะไคร้ครับผมพี่
ไปครับผม จีน้อยๆมันก็มีพี่อุ้ยแม่นเบิด
มา
พี่
โอ้ย
ว้าวแม่นี่ดี นี่ พี่
ก็หลายเถอะเดี๋ยวเราไปตามด่านเห็ดตะไคร้
อุ้ย แม่นแม่น อืม ตัวนี้น้อยโพดครับ อื่นสิได้มาเอาเลยนี่ ผมครับผม
งามแห้งครับผม
เมียนครับผม ออกรอบใหม่บ่นี่
แม่นบ่
นะหามาปิดไว้เนี่ย
เซียนบ่มาจังเลย
นี่เซียน
นี่เซียนต้น
นี่เซียน
เซียนต้น
เซียนต้นก็เซียนพุ่มนี่แหละนี่ อืม จีหน่อยหลายหลายครับอยู่นี่ แมนเบิดเลย
จุ่มบักใหญ่นึงครับผม
มาด้านนี่ก็ยังอยู่จุ่มหนึ่งครับผม แต่จุ่มใหญ่จุ่มงามแห้งครับ
นี่เด้ครับอีกจุ่มหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เดียวปิดอยู่ครับผม ปิดมิดเสยนี่จีน้อยเพิ่งขึ้นมาอีกแล้ว นี่ครับ อุ้ยน้ำได้ไหม นี่ครับ ก็สิได้เก็บไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ครับ ดอกยังงามๆเด้อครับนี่
อ่าดอกนี้ครับผมอยู่หน้าผาเลยครับบัด
นี่ครับ ใครอยู่ผมมีพักยืน
อืม
สุดยอดครับ
ดอกแห้งดอกงามแห้งครับผม
หัวพออีกยุ่มนึงครับผม มันตีละ เป็นจีเป็นจีเลย
ดอกงามแห้งครับผม
อุ้ยเป็นเงาเลยครับ
อืม อุ้ย
จีหน่อยเพิ่นขึ้นแล้วต้องเอาเลยนี่
เอาอยู่บ่
เอาเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นบ่ใหญ่ นี่
อ่ะมันหมานครับผม
แม่นครับแม่นครับเนี่ย
อุ้ย ดอกนี้ดอกงามเลยครับผม
ออกไม่คักๆกันเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าทางอื่นก็ออกคือกันครับผม
ดอกงามเลย
งาน
ไม่ใครอยู่บ่ครับ
โมมี่ครับ
จักดอกหรือเปล่า
สิบเอ็ดดอกครับผม
ป้า
บ่รวมดอกน้อยๆแน่ๆที่เอาบ่ได้เด้อครับผม
ไปมาเก็บกันเลยครับผม
ลุยกันเลยครับนี่ดอกนี้ก็เอาบ่ได้ครับน้อยเกินเกิน
ดอกใหญ่
บานใหม่ๆนะครับ
เอาจุ่มมันครับผม
ซูมสันนี่เอาได้แล้วครับนี่
กำลังพวกเก่งเลยครับ คือเศร้าแห้งเดี๋ยวเปล่า
<laughs> ลงไปบนทางไต่มั่งหัน นี่ซ้ำนี่ก็สิบ่ได้เอาครับ เพราะเอาบ่ได้
จุ่มนึงเอาเนาะ
นี่เพิ่นฟอไปเลยสองจุ่มนี่ นี่ไป นี่นี่ แห้งหลายบ้างเนี่ย ไหนหน่อยเพิ่นจะหลายหลายเอาบ่ได้พี่
เนาะ
นี่เอาได้อยู่ เชื้อราเห็ดอย่างน้อยเนาะ
ตะไคร้
อืมติดครับ พี่ แต่มาด้านนี้ด้านใหญ่ด้วยนี่
แม่นครับผม ข้าต้องจำไว้ได้ป่ะ
ท่านนี่เบิดเด้
ใส่
โอ้ยอยู่โพ่นหน่อยๆโพ่นหนึง
เอา
ไป
ไปนั่งสองบาร์มากครับผม อีกจักจุ่มบ่าวพี่หน่อย
นี่หันดอกนึงครับแต่ดอกบาน บานงามๆเลย
โอ้ พอหลายดานอยู่เด้ครับผม
แหมมีแต่ด่านใหญ่ๆทั้งใต้นี่
ครับ
อืม ถอดมือยังขาวเนาะ
แม่นครับผม อ้วนมันคักเรื่องมือนี้ครับผม
เห็ดละโงกอ่อยต่อยเห็ดตะไคร้อ่อยต่อยครับผม ละโงกสองดอกครับด้วย
จี บอกด้วยจีนะ
ยังหลายดอกอยู่เอาไว้จ้ะพี่เด้
ใบใหม่ใบเดียวโป๊กอยู่ พี่ข้ามปีก็มีเปล่า
ใบไม้ ใบไม้ใบหน่อยสมเหิงล่ะ <laughs> แต่ว่าทออย่างนี้
ยังเหลือหลายอยู่ครับ นี่ที่อยู่นี่เลย
บ่มีครับผม
พี่ข้ามพี่บ้าง
เมนดันไปเบิดเลยตอนนี้
สูงนึงอยู่หลายนึง
อืม
จนเรา
ตัวนี้เน่าเลยครับนี่ สีเพิ่น เบิ่งในมือหนึ่งมาเบิ่งใหม่เด้อนี่ สี่ดอกห้าดอกของต้นนี้
สีชมพูงามนะ
แม่นสีหมองสีชมพูนี่บ่
สีชมพู
แต่ดอกเพิ่นแข็งดีเด้
นี่ครับดอกบางใหญ่นึง
เอียงละเลียเพิ่น หอยทากแท้นี่
อ๋อ ได้บ่น้อครับผม
ยังด้านไม้ไปเรื่อยๆครับ โอ้ยยังปิ่นปนไหนอยู่ได้นี่
งามอยู่เนาะ
แม่นครับ ทีหน่อยเพิ่นก็ยังมีอยู่
อ้าจอม
ข้างทางยางครับ
อืม
นี่
ดอกงามแฮง
ยังไง ดอกเดียวนี่พอดีเลยนี่
นี่ครับดอกใหญ่แฮง
กำลังบานใหม่นะ
ดอกงามแฮง
อืม อุ้ย
มันขาครับ
ขาเพิ่นครับ
งามแฮง
อืม
ป้าจานนี่คือดอกไงครับ แค่ดอกกับบ้าง
สองดอกอยู่ครับ อืม
ขอดโอปุนี่เนาะ
นี่จุ่มจุ่มมาเล่นนี่นี่ เกาห้องมืออย่างเงี้ย
อุ้ยดอกไงดิ ได้บ่ละบาง
ได้บ่เท่านั้นเพื่อน
ได้ได้
โอ้
ค่อยเอา
ดอกเพิ่นยังดีได้เปล่านี่ นี่ครับ
ข้างในมี ได้บ่บุ
เห็นแต่ดอก
ได้บ่บ่ได้ เอาแล้วครับผม
โอ้บ่ได้ครับผม มันจะขางทางครับผม
เราผู้เห็นสองเนี่ย
ใส่ โอ้โอ้ย
สอง
ขึ้นล่าแล้ว
เป็นล่าเลยเลย
อืมไม่ได้ไม่ได้ ย่างแปะมาขอเห็ดกอครับผม กอแดงครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ป๊าด
เก้า
มีแต่จุ่มเลยครับผม
เนียนจุ่มกับจุ่มงามเลยจุ่มในอยู่
ครับ มันส่นอยู่บ่
กำลังบูดินออกมา
อ
นั่นก็สิบ่เอาถ้าจะเอามาอื่น
ืม ป๊าดจุ่มงามแห้งครับผม ค่อยๆเด้อตกดิ แห้งสั้นนี่ครับผม
นี่ครับ แต่ไม่เอาอยู่ พี่จุ่มหนึ่ง
ไหน
ไหนล่ะ อยู่บนเครื่องนี่เจ้าหันนี่เด้ อืม
ได้อยู่
ไหนอยู่ข้างนั่น ตัวนั้นก็บ่ได้
ดอกใหญ่แท้
นี่ครับ
นี่ดอกน้อยๆเป็นสีเป็นสีอยู่ครับผม
นี่ครับผม ก็จะเอาแต่ดอกง่ายเพื่อนครับ ตัดแล้วหรือเปล่า
ตัดเอาแบบนั้น
อืม
แล้วที่ซูนเพิ่นครับผม
ง่ายมากรับรองสู้เพื่อนมัดๆครับผม ที่ละ
โอ้ ยหอมเนาะ
แต่ไข่หล้วนๆนะครับมันนี้
ไปปลูกไปไปเรียนก็ได้ครับผม
<laughs> ก็เอาเอาหอยเห็นแต่หม่องอะเนาะ
จักดอก สามดอก
เป็นจีเพิ่นกระไรต้นนี้
สามดอกไหมบ่าว
มี อุ้ยสามดอกจะไหนหรอเปล่า
โอ้ จงไว้จงไว้เมาเมา
ส่งไว้ซะ
ครับผม
มืออื่นจะลืมขึ้นมาดิ ดอกน้อยเพิ่น เก็บอีกหลายมืออยู่ครับนี่
นะครับดอกหน่อย
นี่ พี่
อืม นี่ครับอยู่ข้างเหี่ยวพี่ครับผม
<laughs> อ่ะจับดีด้วยเจ้า โอ้โอ้โอ้ อย่าได้เบา
หัวซัก
อีกครับงามงาม ฝุ่นแนวหัวทาง <laughs> นั่งก่อน โอ้ยมันติละ
โอ้
งามงามครับผมขาใหญ่ๆเลย
โอ้ยค่อยๆมา
หลังแร่ครับผมตัวนี้หลังแร่สีม่วงครับ
มันปู
มันปูขากรอบ จุ่มจุ่มไง ของจุ่มตัวนั้น
ไหน
โอ้มันยังจุ่มหน่อยเพื่อน
หลายแห้งครับผม
พี่ อืม ยิงไงโอ้ยเต็มเลยครับพุ่นพุ่นเหนื่อยไหมเนาะ
ได้เลย อู้สวยงามเลย อืม
ดอกงามอยู่ครับหนึ่งทองขาวขาว
นี่อีกครับผม
อืมจูงพร้อมต้น
แม่นบ่
เงี้ย นะ อืม จูงเพิ่นอยู่หั่น อืม
ครับครับ
เพิ่นนี่เบิดได้นี่
ไหน
เดี๋ยวใส่ตาก่อน นี่นี่
อื
โอ้
มเป็นสีอยู่ครับผม
บ่ได้เบิดแล้วนี่ เดี๋ยวมื้อแรกผมจะผัดกะเพราดอกจูมนี่ให้เจ้ากิน ผัดอีหลี
งามแห้งครับผม
แม่นครับผม
บ่เห็นจุ่มเลยครับผม
แม่น บอกไงนะครับ พี่ ไว้เอามือครับม้วนนี่พี่โอ้ยแตกขึ้นมาใหม่เลย
พอยังได้อยู่นี่เปล่า
เอาได้ปะ
เอาด้วย จะเอ๋นะครับผม
อืม นี่มีแต่จีจีเลยครับผม
ครับผม
ตัวนี้ดอกบานครับ
หลายดอกอยู่เลยครับผม
แต่กระจีตัวนี้ มือเนี่ยสิได้เก็บบ่เนาะ
โอ้เรื่อยอยู่ครับผมเห็น ยากจริง เอาอยู่บ่
ไป เอาว่าจีนี่บ่เอาว่าเก็บมืออื่นซะมีหมู่คนอยู่พี่กับแม่น
คุณข้างล่างกับพี่ดิ
ไหนแม่นบ่
พูดพูดจีคุณเอาบ่
เอาเอาอยู่ส่วนนั้นเอาอยู่ โอ้โอ้โอ้ ว่างเด้อ
เอามาเลยเลย
ทำนี่ผัดกะเพราพอดีครับ ดอกนึงครับ ครับผม
บักหลายดอกนี่ครับผม
พี่ นี่ไง หนึ่งสองสาม สี่เบ้า อุ้ย พี่ครับ
นี่
ท่านเบิดเด้ พี่
โอ้ดอกใหญ่แห้ง
อุ้ย เมียนที่ล่ะ
โอ้ย
หนึ่งสองสาม พี่สี่พี่ห้าครับผม
คุณน่ะ
ฮ
เอามามามาต่อ
เก็บเลยมันครับ
จะจุ่มยังไงครับ
เนียนครับผม
ยังเหลืออีกอีกครั้งหนึ่งนี่ด้วยครับผม
เนียน มันหนีมาน้ำขางข้างอีนี้ครับผม
พี่ครับ
อืม
ครับ
อีกสองจุ่มตอนไหนบ้าง
ใช่
นี่น้ำกันนี่
มือสามจุ่ม
อุ้ย
เรียบร้อย
นี่เด็ดจุ่มหน่อยคุณเอาบ่ได้
ยังเหลืออีกครับผม อีกข้างผีบันครับผม
ทางผมก็มีกระไหลกันครับผม
โอ้ย
พี่เบ้า
อ๋อ
อ้า โอ้ยพี่ดอกหนึ่ง ยังเปิดยังพ่อครับ
นี่ดูดอกงามครับผม
เนียน อืม
ยังเหลือจุ่มหลาย
สีหน่อยก็ลายเนาะ ขาบ่ได้ครับ ปางงางหลุดนี่ก็
นี่ครับ
นี่แหละอันดอกนี่แหละดอกแรกอะ
หลายแห้ง
อืมที่ละ ทำเบิดเด้ โอ้ยอยู่ตั้งแต่มีอีกดอกนึง
ครับแล้วดอกนะครับผม นี่มันก็เห็ดไข่หลายหลาย
เศร้าพี่น้องก็คือมาอยู่
นี่ นั่นน่ะ
โอ้ยอีกทีละ ดอกงามแฮง